สวัสดีครับ จีเอ็ม artto กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นตอนที่หลายๆคนชอบนะครับ เพราะว่าเป็นตอนที่จะมาสอนรับของฟรีนะครับ สิบ กว่าชิ้นความจริงน่าจะเกิน ยี่สิบ ชิ้นด้วยนะครับ จากกิจกรรม Free Fire Continental Series นะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำเดือน สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะ ถ้าเกิดใครที่เล่น Free Fire มาจะรู้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมใหญ่อย่างน้อยหนึ่งครั้ง บางเดือนก็จะมีสองครั้งนะครับ ซึ่งในกิจกรรมเนี่ยก็มักจะมีชุดใหม่ๆถาวรนะครับ skin ปืนถาวร หรือไม่ก็คอลเลกชันคอลเลกชันนี้น่าจะแถมไปกับชุดหรือ skin ปืนนะ ทุกรอบนะครับของถาวร แถมกันไปฟรีๆเลยนะครับทุกเดือนเลยนะ เดือนนี้ก็เป็นกิจกรรมอันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนรับนะ พี่จะแบ่งเป็นสอง part ครับ อันนี้เป็น part แรกนะครับ อีก part หนึ่งจะเป็นหลังวันที่น่าจะยี่สิบปลายๆนะครับ อันนั้นเป็นอีก part หนึ่งโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กิจกรรมเยอะมากขออ่านโพยนะ ขอเปิดโพยนะ เดี๋ยวจะงง ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เพราะกิจกรรมมันเยอะมากนะ แล้วก็อาจจะบอกไม่ครบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบอกไม่ครบเนี่ย น้องก็ ก็ไปดูในเกมนะ ปกติอยู่ด้านขวาเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นไหม F F F C S สองศูนย์สองศูนย์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะเริ่มเปิดอีกสองวันนะครับนี่ตรงนี้โอเค เรามาเริ่มที่อะไรก่อนดีนะครับ เรามาเริ่มที่กิจกรรมวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ง่ายมากๆนะครับ เราอยากให้ทุกคนไปร่วมเชียร์ตัวแทนไทยนะครับในศึกครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเราจะแจกนี่นะครับ เป็นที่เพ้นหน้าลายธงชาติไทยนะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ อันนี้ง่ายมากๆเลยแค่ล็อกอินเข้ามาภายในวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ สามวันนะครับ ก็จะได้อันนี้ไปใช้ละนะครับ ฟรีๆ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมล็อกอินนะครับ ล็อกอินเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ เราล็อกอินได้ เจ็ด วันจะได้ของครบทั้งหมดนะ ของที่อยู่ในรางวัลล็อกอินมีอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกก็คือล็อกอินหนึ่งวันครับ จะได้รูปโปรไฟล์อันนี้นะครับ ที่พี่คลิกให้ดูนี่นะครับ ล็อกอินสามวันนะครับ จะได้แบนเนอร์ ดูที่ด้านขวาแล้วกันนะ แบนเนอร์อันนี้ละนะครับ ล็อกอินห้าวันนะครับ ได้เป็นร่มชูชีพอันนี้นะครับ Hyper Strip นะครับ แล้วก็ของเด็ดคือการล็อกอินเจ็ดวัน ให้ทายว่าได้อะไร ได้ skin รถถาวรนะ skin รถสปอร์ตถาวรตัวนี้นะครับ นี่เท่มากๆ Trendy Utopia นะ ชื่อรถ ให้ดูอีกหนึ่งรอบ หมุนไป หมุนไป นะ อันนี้ย้ำอีกครั้ง login หนึ่งวันสามวันห้าวันเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบนะครับรับไปเลยถาวรหมดเลยนะครับทั้งสี่ชิ้น ต่อมาเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้านะครับคนที่โดนชวนมาคนที่แบบเลิกเล่นไปแล้วกลับมาเนี่ยจะได้กล่องห้ากล่องแล้วก็ได้กับ บัตร diamond สามใบแล้วก็ได้กระเป๋า อีกหนึ่งอันนะครับกระเป๋าจะเป็นกระเป๋าอันนี้ นะครับกระเป๋านี้นี่คือเลเวลหนึ่งนะครับ นี่คือเลเวลสอง นะครับนี่คือเลเวลสามนะครับตั๋วก็คือตั๋วที่เอาไว้สุ่มชุดในตู้นะครับแล้วก็ Booyah Box ห้าอัน Booyah Box คือกล่องที่มีโอกาสเปิดได้โทเค็นซึ่งเอาไปใช้ในกิจกรรมอื่นและมีโอกาสได้ เพชรถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับนี่ใครสายฟรีก็ไปลุ้นกันได้ส่วนคนที่เป็นคนชวนนะครับ ชวนเราจะมีหนึ่งคนสามคนห้าคนแล้วก็เจ็ดคนครับหนึ่งคนจะได้หนึ่งกล่องกับตั๋วหนึ่งใบสามคน จะได้ สามกล่องกับตั๋วสองใบห้าคนจะได้ห้ากล่องกับตั๋วสามใบ แล้วก็กระเป๋าด้วย นะครับส่วนสิบคนจะได้สิบกล่องกับตั๋วอีกสิบใบนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดจะได้ตั๋วมา สิบ หกใบนะครับจากกิจกรรมนี้สิบหกใบนะแล้วก็กล่อง สิบเก้ากล่องให้ไปลุ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรสายฟรีที่บอกว่าอยากได้เพชรฟรีๆก็ชวนเพื่อนมาเล่นนะมีโอกาสได้ลุ้นเพชร นะครับส่วนตอนชวนครบห้าคนก็ได้กระเป๋าอันนี้ไปด้วยนะนี่ ย้ำอีกครั้งนะครับชวนครบเจ็ดคนแล้วกันนะคิดว่าเจ็ดคนเลยนะเจ็ดคนได้ตั๋ว สิบหกใบ ตั๋ว diamond สิบหกใบตั๋วสุ่มกาชาแล้วก็ได้กล่องสุ่มเพชร สองหมื่น เพชรอะอีกสิบเก้ากล่องนะครับแล้วก็ได้กระเป๋านี้ด้วยกิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมวันที่ยี่สิบสี่นะครับยาวไปเรื่อยๆยาวเหมือนกันอันนี้นะครับอันนี้มันจะมี mission ให้เราหรือว่ามีภารกิจให้เราทำแต่ละวันนะครับเวลาที่เราทำภารกิจเนี่ยเราก็จะได้อ่าเหมือนกับเป็น point เป็นโทเค็นนะครับเอาไว้ ไปจุดไฟเพื่อเชียร์นักกีฬาของเรานะครับ ถ้าเกิดไฟจนถึงระดับที่กำหนดแล้วเนี่ยก็จะมีของมาให้นะครับซึ่งของ ที่ดีที่สุดในนี้ก็คือนี่กล่องตายอันนี้ เอฟ เอฟ ซี เอส Rocket นะครับเป็นกล่องตาย อันนี้ไม่อยากเข้ามาแล้วก็ทำภารกิจอยู่ด้านขวานั่นแหละนะครับ ก็ได้ละนะ ใส่จุดไฟไปเรื่อยๆนะพอครบเขาก็จะให้ของรางวัลนี้ ต่อมาเป็นกิจกรรมที่จะได้ชุดนี้นะชุดนี้ ชุดผู้หญิงอันนี้นะครับ
I'll put a little beat into you.
เดี๋ยวขอรีวิวชุดให้ดูก่อนละกันนะครับแล้วค่อยรีวิวว่า ได้มาอย่างไงนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุด ที่มีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับมีเสื้อกางเกงรองเท้าอ่าแว่นตาแล้วก็ทรงผมนะครับอันนี้หมุนให้ดูใกล้ๆนะชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เขาเรียกว่ามีความ futuristic หรือว่ามีความล้ำยุคอนาคตนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่นะจะไม่ใช่เป็นแบบไซบอร์กเป็นหุ่นยนต์ไปเลยนะครับนี่ นะ ขอให้ดูแบบ ชัดๆได้ไหมชัดๆ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอเคทรงผมนะครับก็จะเป็นทรงผมถักเปียหนึ่งข้างนะครับอีกข้างนึงปล่อยยาวสีทองนะครับ ส่วนตัวเสื้อนะครับเสื้อนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเสื้อโค้ทนะครับไม่ยาวมากนะครับมีฮูด นี่ แล้วก็ที่แขนด้านขวานะครับจะเป็นหุ่นยนต์นะ สีนี้จะไม่ค่อยได้เห็น Free Fire มาใช้เท่าไหร่นะสีแบบน้ำเงินแดง ดำขาวเงี้ยมันเป็นสีที่แบบว่าให้ความรู้สึกเหมือนการแข่งขันนะทีมน้ำเงินทีมแดงอะไรเงี้ยนะครับ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าที่มีความผสมผสานระหว่างรองเท้าปัจจุบันนะครับคล้ายๆรองเท้าที่แบบเด็กๆชอบใส่กันสมัยนี้นะครับรวมไปถึงยังมีความแบบเพิ่มความเป็นอนาคตเข้าไปนิดหน่อยนะครับ มา มาดูที่แว่นตากันบ้างนะครับแว่นตานี้จะเป็นแว่นตาที่ติดหูฟังเข้ามาด้วยนะครับ ชึบชึบชึบนะครับส่วนกางเกงก็เป็นกางเกงที่ ใส่ได้กับหลายชุดเขาเรียกว่าทรงแบบแนว street street นิดนึงนะครับอันนี้ สวยดีนะครับ นี่ นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นยังมีของอย่างอื่นอีกที่แจกในกิจกรรมนี้นะครับขอแวะไปดูแป๊บหนึ่งมีอะไรบ้างนะ อ่ามีตั๋ว diamond อีกสามใบนะครับแล้วก็มี skin board skin board skin airboard อันนี้นะครับ Hyper Dash อันนี้นะครับ จะเห็นว่าของเนี้ยมันจะเป็นแบบแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ futuristic แนวอนาคตหน่อยๆนะครับ โอเควิธีการได้รับอันนี้นะครับก็คือเราต้องเก็บ โทเค็นสามเหลี่ยมนะครับ ไปสุ่มกาชาฟรีนะครับโทเค็นนี้ได้มาฟรีก็ไปสุ่มกาชาเอานะครับซึ่งโทเค็นได้มาจากไหนบ้างนะครับอันแรกก็คือ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับไปจนถึงวันที่เจ็ดธันวานะครับยี่สิบถึงเจ็ดธันวาเนี่ยหลังจากที่เราเล่นในเกมอ่ะมันจะมีโทเค็นเนี่ยอยู่ตามเกมนะครับเราก็เก็บออกมาเพื่อเอาไปหมุนกาชาได้นะครับ อันที่สองนะครับได้จากกล่อง Booyah Box ที่เมื่อกี้เราชวนเพื่อนอ่ะมีโอกาสเปิดได้โทเค็นอันนี้ด้วยนะครับและอันที่สามเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับอันที่สามเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับมีเวลาให้เล่นเก้าวันนะครับกิจกรรมง่ายมากเลยฆ่าห้าคนได้ห้าโทเค็นฆ่าสิบคนได้สิบห้าโทเค็นนะครับฆ่าสามสิบคนได้สี่สิบโทเค็น เพราะฉะนั้นเราจะได้โทเค็นฟรีจากกิจกรรมนี้หกสิบโทเค็นแล้วก็ไปเก็บฟรีได้อีกในเกมแล้วก็ได้ฟรีจากการชวนเพื่อนอีกนะครับซึ่งต้องบอกว่ายังไงก็น่าจะครบนะน่าจะเก็บได้หมดไม่ต้องกลัวนะครับ สรุปอีกหนึ่งรอบเผื่อคน งงและไม่ทันแนะนำให้ไปดูใหม่เพราะพี่ก็ยังงงเหมือนกัน เยอะกิจกรรมเยอะ login ยี่สิบถึงยี่สิบสองได้ที่แต่งหน้านะครับเก็บโทเค็นตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงวันที่เจ็ดนะครับได้ชุดผู้หญิงทั้งชุด นะครับ ล็อกอินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ได้ รูปโปรไฟล์รูปแบนเนอร์นะครับแล้วก็ skin ร่มชูชีพนะครับแล้วก็ skin รถสปอร์ตนะ เล่นกิจกรรมจุดไฟนะครับจะได้กล่องตาย นะชวนเพื่อนกลับมาเจ็ดคนนะครับจะได้ ตัว diamond สิบหกใบกล่องสุ่ม สองหมื่น เพชรสิบเก้ากล่องแล้วก็กระเป๋านะครับ แล้วก็ยังมี skin board ได้จากเก็บโทเค็นตะกี้ลืมบอกแล้วก็ได้ตั๋วกาชาอีกสามใบจากเก็บโทเค็นด้วยนะครับ หมดยัง หมดแล้วประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นนะครับก็จะมีขึ้นอีกนะครับซึ่งถ้าน้องๆถามว่ากิจกรรม ใหญ่ที่สุดอยู่ที่วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเข้ามาก็จะมีของแจกอีกนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นเกมได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดเดือนหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะคั่นด้วยคลิปอื่นก่อนนะครับแล้วก็สอนรับของแจกอีกคลิปหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามทาง Facebook YouTube ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อ นะครับไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ